คนที่คนเอาชีวิตไปแลกให้และยอมตายกันเป็นร้อยบาทเจ็บ 2000, สองพันศูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนเขาก็ควรจะแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบได้ซึมซับความทุกข์ทั้งหลายว่าบางคนที่ไปตายในขณะที่คุมขังนั้นเพราะอะไรไอ้ประเภทที่ใช้ความกล้าจะเอาตัวมาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นก็คงจะไม่มีใครกล้า นะครับกับกบระบวนการที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้นและที่สําคัญนั้นเรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้สารจะวินิจฉัยอย่างไรแต่ถ้าไม่เป็นคุณนะครับแม้กระทั่งตัวคุณทักษิณเองและบรรดาข้าราชการของกรมราชทัณฑ์และรวมกระทั่งโรงวพวยาบาลตํารวจมันก็จะเป็นแบบอย่างถัดจากนี้ไปในกรณีในลักษณะเดียวกันแบบนี้ที่ผมบอกว่าเรือนจําก็เหมือนสุสานคนเป็นนะครับถ้าถูกนะครับกีดกั้นเรื่องเสรีภาพ เพราะไอการคิดจะกลับไปบ้านเลยนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่คาวินิจัยในวันพรุ่งนี้แม้ว่าเนี่ยครับจะมีช่องทางกฎหมายอนุญาตแต่ว่าถ้าในการไต่สวนของศาลเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันนั่นเนะี่ยสถานะกับอาจจะกับลายไปอย่างหนึ่งและที่สําคัญถ้าถ้าไปถึงท่านว่าไม่เคยรับโทษมาเลยนั่นการขอยื่นพระราชทานอภัยโทษนั้นก็แทบจะเป็นโมฆะโดยปริยายครับเพราะยังไม่ได้อยู่ฐานะของการเป็นนักโทษ วันนี้พี่ลกเขาก็ไปทําหน้าที่ที่สารดีกาผมก็วันนี้ก็มีรายการต่อเนื่องนะครับเดิมเนี่ยตั้งใจจะจัดในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับหลังจากเสร็จรายการที่ช่องพีพีทวีก็จากการจราจรก็ติดพอสมควรแล้วก็น้องๆผู้สื่อข่าวช่อง8ดก็มารอสัมภาษณ์ก็เลยเข้ามาล่าชานิดแต่ว่าต้องออกตรงรเนื่องจากว่าจะได้สนทนาก,กับคุณจอมขวัญ ซึ่งถ้าพี่น้องฟังผมเสร็จเนี่ยก็ต่อที่ช่องจอมพันแต่ผมจะพูดสั้นมากที่สุดวันวันนี้พรุ่งนี้ก็ตะเบนออกรายการต่างๆนะครับตั้งแต่เที่ยงไปครับนะครับแล้วก็มาปิดรายการพรุ่งนี้ยาวๆกันกันที่นี่คือโดยข้อเท็จจริงนะครับก็คือเรื่องการเดินทางกลับของคุณทักษิณเนี่ยความเป็นจริงถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราแทบไม่ต้องลุ้นเพราะว่าไม่มีความจําเป็นนะครับที่ต้องลุ้นว่าเขาจะมาหรือไม่มาครับ แต่ตอนขาไปเนี่ยนะครับบอกว่าไปสิงคโปร์แต่ไปโปรดูใบเน่ยนะครับอ้างว่าสนามบินปิดแต่จริงเครื่องก่อนขึ้นก็ต้องรู้อยู่แล้วทันหรือไม่ทันแต่ว่าจนกระทั่งตอนที่วันกลับนั่นน่ยนะครับภาพที่ก่อนขึ้นเครื่องหรือแม้กระทั่งที่สิงคโปร์ก็มเมดก็มาเห็นตัวตนกันอีกทีที่สนามบินดอนเมืองเอาละเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนที่เชื่อว่าคุณทักษิณจะไม่กลับก็โล่งกันไปตามๆกัน จะหน้าแตกหน้าแหกก็แล้วแต่บรรดากองเชียร์คุณทักษิณว่ากันไปแต่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยนะครับที่ศาลดีกาเขานัดฟังคำสั่งและศาลนัดเพียงแค่สองคนเท่านั้นก็คือตัวคุณทักษิณและก็ผู้มีชาการเรือนจําพิเศษวันนี้เนี่ยนะครับที่คุณชานชัยไปร้องเนี่ยว่าห้ามแม่คุณทักษิณออกนอกราชอาณาจากักรนะครับศาลก็ยกคำร้องเพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับวันพรุ่งนี้ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นสารจะวินิจฉัยอย่างไรก็เป็นดุมนิของดังสารแต่ว่าที่คนไทยได้เฝ้าจับตามองและสะดับปะฟังตามลำดับคือในคดีนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่คดีที่เป็นคำตัดสินนะครับไม่ใช่เป็นคำพิภากษาแต่จะเป็นคำสั่งเพราะคำพิภากษาเป็นที่ยุติแล้วนะครับคดีนะครับ,นะรบจากเดิมอสองปีคดีที่รัชดาที่เหลือสิบปีคดีต่างๆเนี่ย นะครับคดีที่นชนาคดีขาดอายุความก็เหลือโทษ10ปีตามคำพิพากษาของสารดีกาแต่ในคดียาพุทธมงกตแบ่งทางการเมืองนับพร้อมหนึ่งเหลือ8แล้วก็ได้รับพระราชทานอาไปลดโทษเหลือหนึ่งปีแายความกันว่านะครับคำพิพากษาสารได้พิพากษาไปแล้ววันพรุ่งนี้สารจะวินิจฉัยประเด็นว่าได้รับโทษจริงมาแล้วหรือไม่นะครับตามที่มีการไต่สวนทั้งหมดเจ็ดนัด และสารท่านก็ให้โอกาสตั้งแต่สื่อมวลชนและก็ในฐานะประชาชนที่ติดตามเรื่องเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมฟังพร้อมๆกับสารนะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้นคนที่ไปนั่งฟังทุกครั้งและก็สรุปความเห็นนะครับไปในทิศทางที่ตรงกันว่าไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณและรอดอยากปัญหาก็คือว่าถ้าไม่รอดอย่างไรนะครับก็ต้องเอาตัวไปที่เรือนจำพิเศษอย่างที่ผมบอกว่าเขาเตรียม ห้องอาคารพยาบาลขนาดใหญ่นะครับไม่ต่ำกว่าร้อยตารางเมตรแต่ว่าเป็นลูกโครงนะครับช่วงที่ผมเห็นข้อขนาดที่เขากำลังปรับปรุงในซีกนั้นนะครับเป็นซีกที่คุมขังปกติก็เป็นห้องซอยตอนนั้นผมเข้าไปโควิดระบาดก็อยู่นะครับห้องซอยเล็กๆนะครับก็ทุบห้องซอยหมดนะครับห้องใหญ่หนึ่งห้องก็ทุบเข้าหากันกลายเป็นห้องใหญ่พอสมควรถ้าเอาคุณทักษิณไปไว้ที่นั่นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงถ้าเป็นนักโทษทั่วไปก็ถือว่าอยู่อย่างดีที่สุดแล้วเพราะคนอื่นนะครับต้องนอนกระเบื้องสามแผ่นนะครับบางนะครับบางแดนถ้าแน่นกันแทบจะตะแคงก็มีอะไรก็มีแต่ว่าการที่ทางเรือนจําพิเศษเขาเตรียมการไว้ให้และผมก็เชื่อว,ว่ารัฐบาลผู้มาใหม่นั้นก็ไม่มีใครกันแกล้งใครกันหรอกแต่ว่าทุกคนต้องให้เกียรติกันแต่แปลความกันว่าไอ้ประเภทที่ใช้ความกล้าจะเอาตัวมาไว้ที่โรงพยาบาลตํารวจนั้น ก็คงจะไม่มีใครกล้านะครับกับกบระบวนการที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้นและที่สําคัญนั้นเรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ศาลจะวินิจฉัยอย่างไรแต่ถ้าไม่เป็นคุณนะครับแม้กระทั่งตัวคุณทักษิณเองและบรรดาข้าราชการของกรมราชทัณฑ์และรวมกระทั่งโรงพยาบาลตํารวจมันก็จะเป็นแบบอย่างถัดจากนี้ไปในกรณีในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะอยู่ในที่คุมขังนั้นอย่างไรก็แล้วแต่ ผมก็เชื่อว่านะครับทุกคนย่อมให้เกียรติกันรู้จักกันทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะต้องเนี่ยนะครับถูกคุมขังกันจริงๆการให้เกียรติเนี่ยนะครับในเรื่องการรับโทษเนี่ยเป็นเรื่องปกติผมอยู่ในแดนนะครับเช่นเดียวกันอื่นมันไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนอย่างไรับแต่ว่าเนี่ยนะครับเราก็วางตนวางตัวนะครับผู้ต้องขังก็ในการยอมรับนับถือซึ่งกันและกันเราก็ให้เกียรติเขาผู้คุมร้ให้เกียรติเขานะครับเขาก็ทําหน้าที่เจอกันก็เราก็ยกมือไหว้ก็เราก็กลายเป็นนักโทษแล้วนี่ ต่างคนต่างยกมือไหว้กันใครวกยกมือไหว้เร็วกว่าใครแต่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่าเรือนจําก็เหมือนสุสานคนเป็นนะครับถ้าถูกนะครับกีดกั้นเรื่องเสรีภาพเพราะไอการคิดจะกลับไปบ้านเลยนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่คําวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้แม้ว่าเนี่ยครับจะมีช่องทางกฎหมายอนุญาตแต่ว่าถ้าในการไต่สวนของสารเห็นว่ามีความเกี่ยวข้องกันนั้น สถานะกับอาจจะกับกลายเป็นอย่างหนึ่งนะและที่สําคัญถ้าถ้าไปถึงขั้นว่าไม่เคยรับโทษมาเลยนั้นการขอยื่นพระราชทานอาภัยโทษนั้นก็แทบจะเป็นโมฆะโดยปริยายครับเพราะยังไม่ได้อยู่ฐานะของการเป็นนักโทษทั้งหมดทั้งปวงนั้นเรายังไม่รับรู้ว่าพรุ่งนี้ศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไรแต่ทั้งหมดนั้นมันก็คือชีวิตเหมือนเพลงนะครับวิบากกรรมนะครับเพราะว่า ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีสสนักเคลื่อนไหวประชาชนต่างก็ติดคุกมากมายที่มากกว่านั้นก็คือตายกันเป็นร้อยบาดเจ็บสองพันวันนี้ก็คดีก็ยังจะต้องขึ้นศาลผมคดีก็คากันอยู่นะครับแล้วก็เหลือโทษกันอีกมากมายที่สู้ให้กับคุณทักษิณความเป็นจริงนั้นเนี่ยเราแทบไม่ต้องรู้ว่าคุณจะมาหรือไม่มาครับนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาันหลบหนีคดีกันไปถึงกว่า ร่วมสิ็ปีวันพ่งนี้นั้นเนี่ยนะครับคือเราไม่ได้มีจิตใจว่าจะต้องมีความสาใจที่ใครไปติดคุกแต่คนที่เป็นหัวหน้าคนนั้นคนที่คนเอาชีวิตไปแลกให้และยอมตายกันเป็นร้อยบาทเจ็บสองพันสูญเส้นอิสรภาพนับไม่ท่วนเขาก็ควรจะแสดงออกซึ่งความรับผิดช,ชอบได้ซึมซับความทุกข์ทั้งหลายว่าบางคนที่ไปตายในขณะที่คุมขังนั้น เพราะอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สําคัญคือตัวเองก็ต้องลิ้มรถนะครับในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นคนก็นะครับต้องเดินเข้าสู่ชะตากรรมกันแบบนี้เราที่เหลืออยู่คือผู้โชคดีที่ไม่บาดเจ็บล้มตายแต่คดีความที่เหลือก็ยังมีอีกมากมายมากกว่าคุณทักษิณเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมก็วาดหวังว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นั้นเราคงจะได้เห็นความชัดเจนตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าเป็นต้นไปนั้นส่วนว่าใครก็จะวิวาพากษ์วิจารณ์ด้วยคุณทักษิณกลับมาแล้วก็หาความสาราญได้ตามสมัยมนะครับเพราะว่าความเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะต้องสงสัยเพราะไปเนี่ยนะครับก็ไม่เหมือนปกติแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นมันไม่ใช่เรื่องการซ้าเติมอะไรใดๆกันทั้งสิน้นครับส่วนสั้นๆเนี่ยนะครับเรื่องฮอรมนคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทิน ซึ่งอย่างไรก็เป็นชุดเดียวไม่มีหนึ่งสองละกับระยะเวลา4เดือนเพราะฉะนั้นเอาบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับถึงประมาณ6กตำแหน่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าบรรดาพักการเมืองต่างๆนะครับในท่ามกลางความจําเป็นนะครับหลายคนอาจจะตั้งคําถามบ้างแต่ผมก็บอกว่าสี่เดือนนี้เพียงแค่ไม่ทําให้ประชาชนก็ผิดหวงังภาพบุคคลภายนอกที่มาเติมแต้ม นะครับกับคอรมอชุดของคุณอนุทินนั้นสิ่งแรกที่ได้มาคือเรื่องความเชื่อมัน่นความเชื่อมั่นจะให้เกิดแรงกระตุ้นในทางเศรษฐกิจสองไม่ทําตามสิ่งที่ประชาชนไม่พอใจของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับและก็สร้างความหวังที่ประกาศว่าไม่มีวันหยุดนั้นถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้ามีวันหยุดเวลาจะหายไปนะครับอีกสามสิบสองวันนะครับก็พูดง่ายๆว่าจะเหลือนี่นะครับเหลือไม่ถึงสามเดือนกันเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับเรื่องไทยกัมพูชาง่ายที่สุดยกเลิก m อ u 4344แล้วก็มาว่ากันใหม่จะเป็น m อ u 68-69ก็ก็เจราจากันไปแต่ต้องยึดหลักภายใต้ว่าเราต้องไม่เสียดินแดนภาษาของคุณอน,นุทินก็บอกว่าไม่เสียแม้แต่เพียงตารางเส้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยครับปรากฏการเรื่องเหล่านี้นั้นเราก็วาดหวังว่ามันจะได้บังเกิดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ผมค่อนข้างจะเชื่อว่าเขาไม่เดิมพันเรื่องรบัดสัตว์หลายคนอาจจะวิเคราะห์ว่าสี่เดือนไม่ยุบผมว่าอย่างไรเขายุเพราะว่าเขาไม่ต้องการพบเรื่องการระบัดสัตว์ไปติดตัวไปใช้ในสนามการเลือกตั้งส่วนระยะเวลารักษาการเกือบพ่วงห้าเดือนนั้นเนี่ยอำนาจจะหายไปครึ่งอำนาจจะไปอยู่ที่กรกตและความเป็นจริงนั้นก็มุ่งเน้นเรื่องการหาเสียงนะครับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลการรับก่อนหน้านั้นก็รับรองสอสอ ก็สารพัดเวลามันเดินเร็วกันอยู่แล้วในทางการเมืองเวลาสี่เดือนเตรียมการการเลือกตั้งของพรรคการเมืองเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้สิ่งที่เราเห็นวันที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับได้มาอีกรอบหนึ่งนั่นตอนที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับก่อนนะครับที่จะได้รับการพักโทษออกจากโรงพยาบาลตำรวจมีกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับที่บอกว่าร้อยวันเนี่ยที่พักเพื่อไทยไปหาเสียง ในคดีสลายการชุมนุมสามารถฟ้องตรงศาลฎีกาภายในคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ปรากฏว่าก่อนก่อนคุณทักสินจะออกจากโรงพยาบาลตำรวจวันเดียวก็ไปถอนกฎหมายฉบับนั้นออกมาวันนี้ครับ MOA ที่ไปยื่นเรื่องล้มล้างการปกครองที่สารรัฐธรรมนูญ60สองเนี่ยนะครับเพื่อดำเนินการกับพรรคปุ่มใจไทยและคณะและก็พรรคประชาชนวันนี้ก็ถอนตุก็ถอนเรื่องนี้ออกมา อย่างมีนัยยะสําคัญนะครับลักษณะคล้ายคลลึงกันแต่ผมก็บอกว่าเอาละเรามีเวลาที่ได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ประสงค์ที่จะซ้ําเติมแต่ว่าบ้านเมืองนั้นยังจะต้องเดินไปข้างหน้ากับในสิ่งที่ถูกต้องนะครับวันนี้ผมต้องจบพ้วุ่นแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวไปตามผมในรายการช่องของคุณจอมฝันกันต่อนะครับเ<ม>พราะวันนี้ก็ไปเวียก,กับอนสองคนและคนหนึ่งเขากำลังจะจบแล้วผมก็ไปไปไปต่อและพรุ่งนี้มาเรามาว่ารายการ ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับกันต่อในวันพรุ่งนี้เอาจบกันแบบว้วนว้นนะครับ